ยังจนอยู่ สู้สู้ ว่า
แล้วแต่หนูไม่ต้องก็ได้เอาล้างในขวดเลยก็ได้
ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยทำหมดที่หมดร่ำรวย เอาให้ตัวเล็กเอา ไหวไหมมึงอะไหวไหม โมทนาสาธุสาธุหมดหนี้หมดสินร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย ลาดได้เลยข้างหลังญาติโยมลาดได้ มันเปิดทางมาข้างหลังมันก็ได้
เปิดทางข้างหลัง ครับออกมาข้างหลังได้แล้วครับ ข้างหลังได้เลยนะครับ ครับ สาธุ
ลงมาแล้ว
ลุงเขาถังนะครับ
แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย โมทนาสาธุสาธุมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เอาหอม เสน่ห์แรงนะเนี่ย
ขอน้ำหอมใช่ไหม
โมทนาสาธุสาธุมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
เอาไอ้ทำอาหารมาผมเนี่ย
แข็งแรงนะโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่ ไม่เหลือโชคดีปีใหม่ รวยรวย สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีปีใหม่
เย็นใจเย็น
เย็นเลย อ้าวสวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำรวยโชคดีปีใหม่ ลาเลยโดยไม่ต้องสนใจ
น้ำไหม
ขอให้ร่ำให้รวยมหาเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้ร่ำให้รวย เอาขันมาเองเลยอ่ะ บ้าขันดีด้วย ดีใจพวกเรา ขอให้ร่ำขอให้รวยบัดดีปีใหม่ อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขเอาโชคดีโชคดี มาด้วยเอามา ดีปีใหม่ดีปีใหม่
โอเคอะ
ได้หมดทุกอย่าง เอามา
อย่างที่ผมนึกก็ไม่ใช่แบงค์หรอกจะทำ ไม่ใช่แบงค์หรอก
มันได้ทำอย่างนั้นนะเราอะพี่ต้น
เนี่ยกูไม่โดนด่าก็ใช่กูโดนด่ากันทั้งนั้นแหละ
อ้าวลาเลยมาว่าไปโชคดี
วันนี้วัน
มีโชคมีลาภมาหากินขอให้เจริญร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ดี พี่เพื่อนหมดเลยนะ
ไอ้บอล
มึงคิดกูหน่อยมึงคิดหน่อย เยี่ยมพี่เยี่ยม
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีทำกินทำกิน สวัสดีปีใหม่นะขอให้เฮงๆรวยๆ ขอให้ร่ำขอให้รวยทำกินอะไรขอให้เจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยไว้เอาโชคดี
ครับ